สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนชาว Atlantica นะคะ ประจำ server oceanic เนาะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ โดย server oceanic นะคะ ได้เพิ่ม NPC สำหรับแลกเปลี่ยนกล่องนะคะ ให้มาเป็นอาวุธระดับบวก 7 นะคะ จะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ จากนี้ไปนะคะ อาวุธบวก 10 ระดับ 140 ถึง 165 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องง่ายมากๆสำหรับ server oceanic นะคะ ในส่วนแรกเพื่อนๆจะต้องมาไปที่ Marketplace ก่อนนะคะ โดยไอคอน Marketplace ให้เพื่อนคลิกอยู่ที่ทางด้านขวามือนะคะแล้วเพื่อนเลือกคำว่า Marketplace เลยค่ะ เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็วิ่งมาที่ NPC ท่านนี้เลยนะคะ NPC ท่านนี้นะคะ จะรับแลกไอเทมระดับบวก 7 นะคะ ซึ่งเป็นทั้งชุดแล้วก็เป็นอาวุธเลยนะคะเพื่อนๆ โดยจะใช้กล่องของระดับนั้นๆนะคะ มาแลกจำนวนที่ใช้แลกก็อยู่ที่ 750 กล่องนะคะ ต่อ 1 ชิ้นเนาะ โดยจะมีระดับ 140 นะคะ แล้วก็ 150 155 แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 165 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเราสะสมเซตบวก 10 ของเลเวลนั้นๆนะคะ ครบเซตก็จะได้ buff พิเศษนะคะ เพื่อสะสมครบเซตแล้วก็เก็บลงในสมุดเนาะ ในส่วนของเซตเลเวล 140 นะคะ ที่เป็นชุดเมื่อสะสมครบเซตก็จะเพิ่ม HP บวก 20,000 นะคะ MP บวก 20,000 เลยนะคะ ถือว่าช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของอาวุธนะคะ เมื่อสะสมครบเซตก็จะเพิ่ม Min Attack Power บวก 500 นะคะ STR บวก 100 แล้วก็ INT บวก 50 นะคะ จะเพิ่มทุกตัวละครเลยนะคะ เพราะว่าเป็น all class เนาะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นเซตของเลเวล 150 นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาแลกเลยนะคะนำกล่องมาแลกเปลี่ยนกับ NPC ท่านนี้แล้วตีรวมได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดหนึ่งจะเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอทดสอบเป็นไอเทมระดับเลเวล 155 ก่อนนะคะ ระดับ 155 นี้เดี๋ยวหนึ่งจะลองทำอาวุธก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวจะแลกอาวุธดาบนะคะ อาวุธบวก 10 นะคะ จะใช้อาวุธบวก 7จำนวน 8 ชิ้นนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็แลกให้ครบเลยนะคะ 5 อันแล้วนะคะ เมื่อเราแลกอาวุธมาจำนวน 8 ชิ้น แล้วก็สามารถจับไอเทมนั้นมารวมได้เป็นบวก 10 แบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไอเทมเหล่านี้นะคะสำคัญมากในการเก็บสะสมลงในสมุด Collection Book นะคะ เพื่อรับผล buff พิเศษแล้วแต่ว่าชนิดนั้นเป็นอะไรนะคะ เพื่อนๆก็จะมีรายละเอียดในเกมให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูเอาเองนะคะและส่วนนี้หนึ่งก็จะมาแนะนำว่ามี NPC ที่รับแลกกล่องมาเป็นอาวุธระดับบวก 7 แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สะสมไว้ก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำอาวุธระดับบวก 10 เพื่อสะสมลงในสมุดรับผล buff ได้แล้วนะคะ ในส่วนของกล่องต่างๆ เหล่านี้จะ drop ในแผนที่ทั่วๆไปนะคะ ตามระดับเลเวลของ monster ด้วยเนาะแต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะได้จากการฟาร์มใน dungeon ต่างๆนะคะ เช่น dungeon Art Gallery dungeon ส่วนตัว dungeon กิจกรรมนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่า drop ง่ายนะคะสำหรับ server oceanic เพื่อนๆก็ลองเข้าไปฟาร์มกันละกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีค่ะ